สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดคาสต์ช่องอีสานพันทางนะคะวันนี้ อีสานพันทางมี10ข้อควรรู้ก่อนไปเที่ยวคำชะโนดมาฝากทุกคนค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่ประเทศไทยเราคลายล็อกดาวน์นะคะ สามารถให้ประชาชนเนี่ยออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆได้ไปเที่ยวได้นะคะแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองนะคะรวมถึงวังนาคินคำชะโนดด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่ไปเที่ยวเยอะมากโดยเฉพาะเนี่ย อีกไม่นานนะคะก็จะถึงเทศกาลออกพรรษาแล้วนะคะหลายๆคนก็คงจะเตรียมวางแผนกันแล้วแหละว่าจะไปเที่ยวที่ไหนมั่งและหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตก็คงจะ มีวังนาคินคำชะโนดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็เลยมีนะคะข้อควรปฏิบัตินะคะข้อควรรู้มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อให้เราเตรียมตัวว่าจะต้องทำอะไรบ้างโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย10ข้อนะคะควรรู้เราไปฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนในการเข้าสักการะเจ้าปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาในวังนาคินคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ข้อ1นะคะนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสักการะเจ้าปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาณวังนาคินคำชะโนดเนี่ย ต้องลงทะเบียนจองคิวออนไลน์ค่ะผ่านทางแอปพลิเคชันเที่ยวคำชะโนดนะคะให้ดาวน์โหลดมาเลยนะคะ หรือผ่านทาง www นะคะ .co dash นะคะ news นะคะแล้วก็ .ga slash คำชะโนดนะคะ slash นะคะตรงเว็บไซต์นี้ได้เลย ข้อ2ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว walk in หรือผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนจองคิวออนไลน์มาล่วงหน้าเนี่ยสามารถรับบัตรคิวได้ที่จุดพักคอยค่ะหรือจุดแจกบัตรคิว walk in หลังจากนั้นให้นั่งพักคอยเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เรียกตามบัตรคิวให้นักท่องเที่ยวเตรียมบัตรคิวนะคะแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อมาถึงจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิค่ะ ข้อ 3 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์นะคะ เมื่อมาถึงแล้ว มี QR Code เรียบร้อย เมื่อเดินทางมาถึงคำชะโนด สามารถนั่งรอได้ในจุดพักคอยออนไลน์ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตามรอบเวลาที่ได้ทำการลงทะเบียนจองไว้ให้นักท่องเที่ยวมาแสดงตนนะคะ โดยการเตรียมบัตรประชาชนพร้อมกับ QR Code ที่ได้จากการลงทะเบียนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวเพื่อตรวจวัดสแกนอุณหภูมิค่ะ ข้อ 4 เจ้าหน้าที่จัดลำดับคัดกรองและตรวจวัดอุณหภูมิผ่านระบบกล้องสแกนใบหน้า ข้อ 5 นักท่องเที่ยวแสดงบัตรประชาชนเพื่อบันทึกข้อมูลซึ่งสามารถตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลังได้ ข้อ 6 รับบัตรหมายเลขพร้อมสายรัดข้อมือตามสีของแต่ละรอบนะคะ รอบละ 50 ท่านค่ะ ข้อ 7 ค่ะ นักท่องเที่ยวเดินแถวไปยังจุดถอดรองเท้าและแสดงบัตรหมายเลขพร้อมสายรัดข้อมือต่อเจ้าหน้าที่ ประตูทางเข้าวังนาคินคำชะโนด ข้อ 8 ค่ะ เดินทางเข้าสักการะภายในวังนาคินคำชะโนดแบบเรียงแถว เว้นระยะห่าง งดการสัมผัส ให้เดินพนมมือตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ข้อ 9 ค่ะ นักท่องเที่ยวเข้าสักการะจุดที่ 1 หน้าศาลเจ้าปู่ย่า จุดที่ 2 ขุมทรัพย์ปู่ย่าหรือต้นมะเดื่อยักษ์นั่นเองนะคะ ส่วนจุดที่ 3 คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าสักการะครบทั้ง 3 จุดแล้ว ก็ให้เดินออกจากวังนาคินคำชะโนด พร้อมกับคืนบัตรและสายรัดข้อมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ประจำอยู่ประตูทางออกวังนาคินคำชะโนดค่ะ แล้วก็มีหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ สำหรับการลงทะเบียนบวงสรวง แก้บนนางรำนะคะ คณะเจ้าภาพที่ต้องการบวงสรวงแก้บนนางรำเนี่ย สามารถที่จะลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้า ได้ที่ศูนย์อำนวยการคำชะโนด มีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะคะ คือ 0649738384 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 0658859065 ค่ะ หรือถ้าใครสะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่จุดรับลงทะเบียนนะคะ แก้บนบวงสรวงคำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ หรือสามารถไปที่เพจศูนย์อำนวยการคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีได้นะคะ ค่ะและนี่ก็คือ 10 ข้อควรรู้นะคะก่อนที่จะไปเที่ยวคำชะโนดค่ะถ้ายังไงท่านไหนที่วางแผนว่าจะไปแน่ๆแล้วเนี่ย ก็ศึกษาไว้นะคะลงทะเบียนออนไลน์ไว้อ๋อแล้วมีบางคนนะคะถามว่าลงทะเบียนไปจองไป1คนสามารถที่จะไปเพิ่มได้ไหมทำยังไงได้ค่ะเพราะว่าในระบบการจองเนี่ยมันจะมี ฟังก์ชันผู้ติดตามด้วยก็ให้ลงผู้ติดตามไปด้วยนะคะก็จะได้ทราบว่าไปกันกี่คนค่ะ หรือถ้าไปกันเยอะๆไปเป็นชาวคณะก็ให้ ติดต่อไปที่ศูนย์อำนวยการคำชะโนดนะคะเพื่อจะได้บริหารจัดการทีมเราได้ถูกนะคะถ้ายังไงก็ปูก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับทุกๆวันจะไปทำบุญที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะมีความสุขนะคะกับการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่เข้ามาฟังพอดแคสต์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ